ครับสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำอาชีพนะครับขายผลไม้ริมทางนะครับ มื้อนี้เฮามาขายเงาะนะครับ เอาแบบ เบื้องต้นนะครับสำหรับมือใหม่ นะครับผมอุปกรณ์ที่เฮาต้องใส่กะ แทบจะบ่มีหยังนะครับลงทุน เรื่องอุปกรณ์นี่จะหน่อยมากๆนะครับก็มีโฮมนะครับแล้วก็ตาซังแบบ15กิโลนะครับ ล่ม นะครับ เบอร์60นะครับ1ตัว นะครับ แล้วก็จะมีป้ายนะครับเอาไว้เขียนราคา นะครับแค่นี้เองนะครับส่วนถุง นะครับเราจะมีขนาด8x16นะครับ กับ 9x18นะครับ 9x18 จะเอาไว้ใส่3โลร้อย นะครับ ที่ผมใส่อยู่นี่นะครับ รูปแบบการขายนะครับง่ายๆพี่น้องนะครับอันดับแรกเราก็ เลือกทำเลก่อนเนาะเลือกทำเล นะครับ พยายามเอาตรงที่เส้นขาวกว้างๆนะครับ เส้นขาวกว้างๆ นะครับผม ส่วนการขายเราจะเน้นการใส่ถุงนะครับการจอดริมทางริมถนนเนี่ยนะครับจะบ่ค่อย ได้เอาเงาะเอาหยังมากองนะครับก็จะมีเอียงลังโชว์นะครับจากลังนึงก็พอแล้วนะครับเพราะว่าเงาะมัน ถืออากาศหลายมันจะเหี่ยวนะครับ จะเหี่ยวกะ เปลือกดำ นะครับ เน้นใส่ถุงนะครับเฮ็ดถุงละ100ถุงละ3โลนะครับในกรณีที่ขาย40 บาทก็เฮ็ดเป็น2โลครึ่งนะครับก็เฮ็ดเป็นถุงละ100คือเก่า นะครับผม3โลร้อย4โลร้อย40 บาทนะครับสามารถขายได้นะครับ3ราคานี่ละหลักๆสำหรับเงาะนะครับที่จะ พบที่จะเห็นกัน นะครับตามริมทางริมถนนนะครับหรือว่าตามตลาด นี่นะครับ คลิปนี้นะครับผมได้เงาะจากร้านสำเนียงนะครับรับอยู่ที่ตลาดเมืองทองอุดรนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่ก็พยายามเอาใกล้ๆบ้านไปก่อนนะครับ อย่าพึ่งไปไกลนะครับ พอเฮา รู้ยอด เริ่มรู้ยอดขายชัดเจนแล้วก็ ค่อยมา เบิ่งว่าอยู่ไสมันจะส่งถูกนะครับ ก็สามารถไปเอาไกลได้ มีพี่น้องสอบถามอยู่ว่าระหว่างจอดตลาด ขายอยู่ตลาดกับจอดริมทางริมถนน นะครับแบบใดจะดีกว่ากันจะบอกว่าการจอด เปิดท้ายนะครับเราก็สามารถ ย้ายไปตลาดส่วนใหญ่ตลาดจะอยู่ตอนแลงนะครับตอนค่ำ เขาจะเริ่มกันกะ บ่ายสามนะครับบ่ายสามเป็นต้นไปเราก็ หาตลาดน้อยๆใกล้บ้าน นะครับเข้าไปจอดได้ บ่จำเป็นว่าจอดริมทางอย่างเดียว นะครับช่วงเช้า นะครับช่วงเช้ามาหาบ่าย 3ก็จะหา จุด ริมทางริมถนนจอดนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เป็นการตอบคำถามไปในโตนำนะครับสำหรับพี่น้องที่สอบถามว่า จะขายริมทางหรือว่าจะ ขายแบบ ตั้งร้านอยู่ตลาดนะครับ ก็สามารถเฮ็ดคู่กันได้คือเก่านะครับการเปิดท้าย นี่นะครับ ถุงละ100 บาท สำหรับกำไรของรอบนี้นะครับใส่เงาะทั้งหมด20ลังนะครับกำไรก็จะอยู่ที่ 2,800 นะครับ ส่วนค่าน้ำมันค่ากินก็แล้วแต่พี่น้องนะครับจะ บริหารเนาะบริหารจัดการของไผของมันนะครับส่วนของผมนี่ กำไรอยู่ที่กิโลละ8 บาทนะครับก็จะได้อยู่ 1,800 บาท นะครับ เฮ้ยบ่แม่นดิ 2,800 บาทนะครับ 2,800 บาท นะครับ กะส่วนของผมก็จะหักออกประมาณ 1,000 บาทก็จะเหลือ 1,800 นะครับ ใน 1,000 บาทนี่ก็จะเป็นค่ากินนะครับค่ากินค่ากาแฟค่า กับข้าวแล้วก็บวกกับค่าน้ำมันนะครับอยู่ที่ 1,000 บาทก็จะเหลือ 1,800 1,800 เราจะกะขายอยู่2มื้อนะครับ บักเงาะเราทั้งเบิด20ลังนะครับ ก็จะอยู่ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับเงาะ ประมาณ2มื้อนี่แหละ นะครับหลักๆเกินนี่ก็จะบ่ค่อยดีปานใด นะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับสำหรับพี่น้องที่ ค้าขายอยู่แล้วเนาะ ขายมา ขายใหม่ขายเก่านะครับขายมาโดนหรือเพิ่งขายกะเข้ามาคอมเมนต์ นะครับพูดคุยกันได้นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน นะครับส่วน ลักษณะการจัดร้านนะครับ ถ้าเบิ่งหลายๆคลิปของทีมงานพรมแดงเฮาก็จะยังคงเก่านะครับว่าบ่ได้มีหยังเพิ่มเข้ามานะครับเพราะว่าเฮาต้องการ เอาเงินที่จะมาลงทุนอย่างอื่นเนี่ยเอาไปลงทุนกับสินค้ามากกว่าที่จะ ไปปิ้นป้ายไวนิลหรือว่าจะไปหาโต๊ะหาหยังมาเสริมนะครับเฮาจะเอาประมาณนี้ ครับ เคลื่อนย้ายสะดวกพร้อม นะครับอุปกรณ์ให้น้อยชิ้นที่สุด นะครับอาจจะมีโต๊ะเก้าอี้นะครับเอาไว้นั่งเล่น นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องบ่น้อยก็หลายพ้อกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ